ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam Facebook Instagram และ Everything Jingle Bell นะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปขายของ เอ้ย ไม่ใช่ จะไปจองล็อกก็แต่งตัวรอพี่พลอยแต่งตัว วันนี้ก็พาพี่พลอยไปตัดไหม มา เว้ย พาไปตัดไหมมา ขอใส่แว่นเพราะว่านั่งหน้าบ้านแล้วแสงมันเวอร์มาก โอเค พาพี่พลอยไปตัดไหมมา แผลนางน่ากลัวมาก นางทำหมอว่าข้างในเย็บกี่เข็มไม่รู้ แต่ข้างนอกอะแม็ก ทั้งหมดอะ4 เข็ม น่ากลัวมากอะแล้วก็ วิดังไม่มีอะแว่นจะหลุด <laughs> แล้วก็วันนี้ก็ไปขายของนะ แล้วก็วันนี้ลิกกิ้งใหม่ๆก็มาเยอะเลย
มึงเอาแว่นเขามาใส่
อะไรนะ
เหมือนแว่น
อันนี้แว่นเขา แว่นเขามันจะมืด แว่นป้ามันสีออกชาชา ก็ หัวก็กระเซาะกระเซิงเลยจ้า ไม่หนีบหรอกปล่อยไปเงี้ยเป็นผีบ้า โอเคปะแล้วก็ คิดถึงน้องๆทุกคนที่ชอบพลาโซเชียล เพราะเราไม่ได้อัดบ่อยแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอัดไว้แล้วแหละ แต่ทีนี้ไม่ค่อยได้ลงไง แล้วก็ดูบ้างน่าเกลียดบ้าง ทำหน้าเหี้ยๆบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยลบ โอ้โห วันนี้หัวฟูมากได้ปะ ก็เดี๋ยวไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องเซ็ต ผมให้พี่พลอย
ชอบอ่ะ
ดูนะเหมือนหน้าอีฟเหมือนผู้ชายนะ แต่หน้าเนี่ยเหมือนชะนี ดูคางนี่อยากได้คางอะ คางนางแหลม นางคางนางไม่ฉีด นางแอบไปผ่า
ฉันฉีดนะ
เนี่ย นางแอบไปผ่าใส่ไอ้นี่มาซี่โครงที่คางมา ใช่
ไม่ใช่ของแท้
ค่ะ
อย่าดูอยากโยกมัน
นั่นแหละ ของปลอมไปแล้วนะ
ของแท้
บ๊ายบาย
หอมแก้มหน่อย
หอมแก้มอีกแล้ว แล้วเด็กก็บอกว่าแอบอีก <laughs> วันละอีกจะเป็นพิเศษแล้วนะวันเนี้ยไป <laughs> นะ
อ่ะอะไรวะ เธอไม่ยอมตัดใจ
หุยควรเสื้อคอกระเช้า
ตบมือ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย